ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้มายืนอยู่นี่ ด้านหน้าด้านหน้าบ่อน้ำเนี่ยนะครับ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่เลาขวัญนะ กาญจนบุรีนะครับ ผมมายืนตรงนี้แต่ไม่ใช่ที่เรานะ ที่เรานี่อยู่ข้างหน้าที่ผมยืนนี่ เดี๋ยวหมุนตัวให้ดูนะครับ ผมแสดงให้เห็นไงว่าเฮ้ย ขุดบ่อแล้วเก็บน้ำได้ ถึงแม้ช่วงนี้มันจะแล้งกันมากนะครับ แต่เก็บน้ำได้เนี่ยนะฮะ ให้ดูเป็นเป็นคร่าวๆก่อน เดี๋ยวพาเดินดูโดยรอบเลย แต่นี่มันอยู่แปลงนี้นี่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 ข้างๆรั้วคาวบอยหมดเลย นี่แปลงนี้นะครับ ติดถนนสองด้านเนี่ยฮะ ติดถนนยาว รวมแล้วเกือบสามร้อยกว่าเมตรอะตีไปสามร้อยเมตรแล้วกันสามไร่นะครับ อยากรู้ว่าสามไร่นี้จะสวยไม่สวยยังไง เดี๋ยวตามผมมา ไฟฟ้าถนนใหญ่อยู่ข้างหน้านี่เอง ไม่แพงครับ ตามมาครับ อ่ะครับผมอย่างที่ผมบอยเศรษฐีนาคราชได้เกริ่นนะนะ อันนี้ส่องส่องน้ำก่อนหายากครับ ช่วงนี้หายากมากที่จะดูแล้วน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะนะ เนี่ยนี่ไปข้างๆนะครับ โอ้น่าโดดน้ำจังใสแจ๋วเลย น้ำอันนี้มาจากน้ำฝนนะครับ น้ำฝนแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนี่เขาหล่อเสาขายบ้างที่เนี่ยนะฮะหล่อเสาปูนรั้วขายนะครับ มีรั้วคาวบอยรอบเลย นี่ของเราแปลงนี้ครับ แปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยสามไร่นะผมตั้งผมอยู่ที่ตำบลเลาขวัญนะอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเล่าให้ฟังก่อนฟังก่อนอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนครับ ทนฟังผมนิดนึงจะบอกข้อมูลคร่าวๆก่อน แปลงนี้อยู่ห่างจากอำเภอนะที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาล สถานีตำรวจกิโลเดียวกิโลกว่าๆเอาให้กิโลครึ่งเลยเอาแปลงนี้นะประมาณนี้เองนะครับ ห่างจากถนนนะเห็นเห็นเสาไฟใหญ่ๆไหมถนนที่เส้นจากเลาขวัญไปกาญจนบุรีไปอู่ทองสุพรรณอะไรทั้งหลายเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเมตร แปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ยนะครับเป็นดินลักษณะดินดินร่วนปนทรายนะ ตั้งแต่รั้วคาวบอยตรงนู้นเลยเดี๋ยวพาเดินดูหมดนะครับอ้อมมาเลยนั่นคือถนนหมดเลยนะ นะอ้อมตามมาเลยทนดูมือผมนิดนึง จนมาถึงที่ผมจอดรถนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางเนี้ยเนี่ยที่ผมยืนเนี่ยตรงที่ผมยืนนี่ในโฉนดเขาก็เขียนไว้ว่าเป็น ทางสาธารณะนะคือมันเป็นร่องน้ำ งงงงท่านงงไหมฮะ ท่านเห็นร่องน้ำตรงนี้ไหม อ่าร่องน้ำตรงเนี้ย แล้วมันก็ตรงลงไปเลยนะตรงออกไปออกถนน อ่าออกถนน ตรงนู้นแสดงง่ายๆที่ผมยืนเนี่ยแนวมือดูมือผมนะอันนี้คือทางสาธารณะ โฉนดเขาเขียนไว้นะครับแล้วก็อ้อมแปลว่าในโฉนดเขาจะเขียนว่าทางสาธารณะสามด้านเลยนะยกเว้นด้าน ด้านเนี้ยเนี่ยด้านนี้ด้านเดียวนะครับที่ไปต่อกับเพื่อนบ้านเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาชม ผมพาเดินอ้อมทางนี้นี่ เนี่ย ดูตามคันนาเลยนะฮะเดี๋ยวรางวัด ลืมบอกไปเลยสามไร่ถ้วนเนี่ยเก้าแสนห้านะครับ เก้าแสนห้านะครับ ไม่ลด เก้าแสนห้าไม่ลดนะครับราคานี้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะ marker เก้าแสนห้าไม่ลดนะครับออกค่าโอนก็ออกค่ารางวัดให้ทั้งหมด ต่ำกว่าถนนมันจะเป็นถนนเออข้อเสียนะถนนเป็นถนนหินคุกอยู่หน่อยนึงนะฮะ กับไอ้สามร้อยเมตรนี่แหละก็ไม่หน่อยนะฮะสามร้อยเมตรที่ผ่านพระอ่าข้างๆเรานี่แหละครับ เนี่ย เดี๋ยวหมุนตัวนิดนึง คันนาตรงนี้ก็อยู่ในเขตเรานะคันที่นะครับอันนี้เป็นรั้วคาวบอยนะ ท่านเห็นแล้วนะว่ารั้วเออไม่ใช่รั้วน้ำมีจริงนะครับเดี๋ยวหาว่าผมตัดต่อ ไป มีรถผ่านด้วยนะนี่นี่เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนหมุนกล้องเร็วๆแป๊บนึง เดี๋ยวตามไม่ทันรถแน่ ฝุ่นกระจุยครับ อนาคตไม่รู้นะเป็นลาดยางหรือเปล่าเป็นหินอ่าเป็น คอนกรีตหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับผมไม่มาโกหกท่านหรอกเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตพูดเพื่อจงใจไงท่านจะได้มาซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวลาดยางมาแล้วนะครับเดี๋ยวหินคุกจะปรับปรุงนะครับเดี๋ยวคอนกรีตจะมาอะไรอย่างนี้ไม่เอานะฮะปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ครับ ช่วงนี้มันจะแล้งนะเลาขวัญแล้งนะครับถือว่าแล้งมาก เพราะฝนมันไม่ค่อยตกนะครับน้ำไม่ท่วมฮะแถวนี้น้ำไม่ท่วม ง่ายๆถ้าอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนก็ search เลยที่ว่าการอำเภอเลาขวัญแล้วบวกอีกกิโลครึ่งก็ถึงแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนตัวหน่อย เนี่ย อันนี้ไปข้างๆก่อนนะ มีรถมาอีกเห็นไหม รถมาเยอะครับแถวนี้ มันทางเข้าหมู่บ้านไง โอ้แปลงนี้นะถ้าซื้อไว้นะฮะวันหนึ่งเขาเทคอนกรีตขึ้นมานะ เกิดนะพูดง่ายเกิดเลยแปลงนี้ราคาเปลี่ยนนะครับ เห็นนะหมดนี่เลยนะฮะ ด้านเอาใหม่เดี๋ยวผมยืนตรงนี้ อันนี้ก็แนวตรงนะ ไอ้ตรงเลาะรั้วคาวบอยนั่นคือเป็นร่องน้ำนะฮะแต่เป็นเป็นพื้นดินปัจจุบันแต่เขาเขียนว่าที่ของ สาธารณะนะครับ อันนี้ก็คือถนนนะผมพูดซ้ำนะยันอ้อมไปตรงนู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆถนน ในที่โฉนดเขียนไว้สามด้าน ได้เก้าแสนห้าเนี่ยเอาป่ะอย่างเงี้ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินบนถนนกันก่อน ฝุ่นก็ประมาณนี้ครับ ทำเกษตรพอเพียงได้แหล่งน้ำธรรมชาติไม่มีครับ มีอยู่สองอย่างน้ำจะมาหนึ่งขุดบ่อเจาะบ่อบาดาลสองรอน้ำจากน้ำฝน อยู่ที่เราอะเราจะเอาแบบไหนนะครับ เจาะบ่อบาดาลหรือ submerse ปั๊มก็ประมาณสักห้าสิบเมตรไปอย่างน้อยนะครับ เนี่ยอันนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ อ่าเห็นไหมต่ำกว่าถนนก็ประมาณสัก เอาให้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 ห้าสิบเซนเลย เนี่ยตรงไปที่ผมยืนตอนแรกอะบ่อน้ำ ที่เราโอบไปเลยโอบด้วยถนนนะครับ ไปเดินบนถนนกัน แถวนี้เขาทำเกษตรกรรมนะฮะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกอะไรต่างๆเลี้ยงสัตว์กัน เลาขวัญนี่เป็นอำเภอหนึ่งนะอำเภอหนึ่งของกาญจนบุรี ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ท่านลองจับพิกัดเอาแล้วกันมันมาได้หลายทางมากครับ ห่างอ่ะเลาขวัญนี่ติดสุพรรณเลยนะติดสุพรรณนะครับแต่ถ้าผมแนะนำท่านมาท่านมาทางสามสองหนึ่งนะฮะสามสองหนึ่งมาลายแมนนะเส้นเนี้ย เนี่ยสามร้อยเมตรจริงๆรถมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวหลบรถก่อนไม่อยากกินฝุ่นครับ รถเยอะอย่างนี้น่าจะเทคอนกรีตนะ เดี๋ยวหลบก่อน ผมถ่ายทำยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าธันวาวันคริสต์มาสนะครับ มีเพื่อนบ้านนะ แต่มันจะดูแรงๆธรรมดาครับ ไป ที่ผมมายืนนะก่อนที่ผมจะรีวิวนี่เกือบสิบคันแล้วนะ เขาจะวิ่งอะไรกันนะเยอะอันนั้นมันอะไรอ่ะมันสำปะหลังเหรอเต็มรถเลย มันเต็มรถเลยครับ ภาพเดิมๆที่เห็นก็คือฝุ่นก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เอาเดิมๆมาให้ดูกันเลยครับไม่ต้องมา สร้างภาพกันโอ้บรรยากาศดีโอโซนสูดเข้าไปแล้วสบายปอดเลยไม่เอาฮะเอาอย่างเงี้ย ตรงๆกันอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยพอรถไปแล้วมันก็หมดแค่นั้นเอง ซื้อที่ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับปัจจุบันนี้มันมีสปกมีอะไรเยอะแยะดูดีๆแล้วกันครับอันนี้พูดแดงนะไม่ได้พูดแขวะใครหรือโยนให้ใครนะฮะก็ดูดีๆกันแล้วกันก็พูดง่ายๆนะครับ รู้อยู่นี่ข่าวช่วงนี้มันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเรื่อง บุกรุกที่ป่านะครับ อ่ะ หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนตัวหน่อย เลาะรั้วขาวไปเลย อ่ะไปท้ายรถผมที่จอดไว้ ผมบอกแล้วน้ำไม่ท่วมระหว่างกลัวน้ำท่วมกับกลัวแล้งกลัวแล้งดีกว่าช่วงนี้นะครับไปไหนก็แล้งครับ ลพบุรีบ้านผมนี่ยังผมอยู่ในตัวจังหวัดเลยนะยังร้อนๆหนาวๆอยู่เลยน้ำประปาไม่ไหลครับ คลองป่าสักชัยนาทมันเป็นคลองหลักของลพบุรีที่ผลิตน้ำประปาตอนนี้แห้งขอดหมดเลยอ่ะ น่ากลัวครับ ฝนมันตกน้อยครับปีหกสองเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นรถออกไปเมื่อกี้ป่ะ นั่นแหละฮะอันนั้นเป็นสองเลนนะ ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับ ถนนนี่รถหลบกันได้นะแต่ก็ไม่ได้รถเยอะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักหนาแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนอกลู่นอกทางหน่อย นั่นนะคือเส้นหลักนะครับ เส้นจาก มันมาไปไปได้หลายที่ท่านไปสุพรรณก็ได้เส้นนี้เนี่ยเนี่ยไปทางนี้นะ ท่านไปกาญจนบุรีก็ได้นะครับไปกรุงเทพก็ไปเส้นนี้ได้แต่ผมเนี้ยย้อนกลับทางตัวอำเภอง่ายกว่า นั่นแหะ ถนน เนี่ยเวลาผมดูถนนนะผมจะหาในแบบรถวิ่งเนี่ย แทบจะหาไม่ได้เลยอ่ะมีคันนึง อ่ารถคันเมื่อกี้รถมันที่เราออกไปเมื่อกี้ อ่า นี่ที่เรานี่ ต้นตาลก็อยู่ในขอบเขตนะแต่ไม่ได้อยู่ในที่เรานะอยู่ในเขตถนนเขา อ่ะ ไปไปดูลองหัวหัวหัวทางต้นทางกัน สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับนัดรุ่นใหม่ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเก้าแสนห้า สามไร่เป๊ะ อยู่ใกล้ในตัวเมืองครับ ท่านเห็นเสาไฟยัง มันมีวัวนะ เสาไฟอยู่ตรงนั้นนะมุมนั่นเองห่างจากนี่สักห้าสิบเมตร ผมว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ปลาปลาก็อยู่ตรงมุมนั้นนะฮะ ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับวัวเท่าไหร่หรอกนี่นี่มีรถมีรถ เสียงมาก่อนเลย รถบรรทุกน้ำมันครับ โอเคนะอย่างเงี้ยครับ นี่มาถึงตรงนี้ หมุนตัวช้าๆนี่หมดนี่เลย ท่านดูวัดกับถนนเอาละกันนะว่าต่ำหรือสูงนะครับ เลี้ยงสัตว์ได้สบายนะแถวนี้ ผมบอกท่านแล้วนะครับว่า ตรงเนี้ยในโฉนดเขาเขียนว่าที่ของก็ที่สาธารณะนะครับ ตรงนี้นะฮะที่เราจะขยับมานิดนึงแต่มันไม่มีอะไรก็ก็ชนนี่แหละฮะแต่อย่าไป อะไรนะปลูกสร้างติดตรงรั้วมากครับ เดี๋ยวผม รังวัดให้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะไป ไม่งงเนาะ ผมว่าแปลงนี้ยังไงก็ไม่งงนะครับ ข้อเสียของแปลงนี้คือน้ำไม่ใช่ไฟไม่ใช่ปัญหานะ แรงไม่ใช่ใช่ถือว่าใช่นะแต่มันแรงทั่วนะช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคอีกตัวหนึ่งคือถนนมันจะเป็นหินคุกอยู่ แต่อย่างที่ผมพูดอ่ะเมื่อใดที่แปลงเนี้ยเปลี่ยนนะผมผมเล่าให้ฟังนะถ้าถนนคอนกรีตมันมารอบนะท่านแบ่งล็อกขายได้เลยแปลงละไร่ละไร่ละไร่เออ แล้วท่านซื้อสามแสนสมมติ ประมาณมันสามไร่อ่ะท่านซื้อสมมติสามแสนนะท่านจะขายสามแสนเหรอท่านก็มาทำแบ่งล็อกดีๆถมดินดีๆปรับที่ดีๆ นะล้อมรั้วดีๆราคาท่านก็เปลี่ยนแล้ว มันเป็นยุทธวิธีง่ายๆครับ เพราะบางคนเขาไม่ได้ต้องการหลายไร่นี่ใช่ไหมล่ะตามกำลังของผู้ที่ต้องการซื้อบางคนก็บอกไร่เดียวก็เหลือเฟือ บางคนบอก โอ้ไร่นึงก็เยอะไปนะครึ่งไร่ก็พอละท่านก็แบ่งไปดิ นะครับ ย่อมย่อม อย่างกรุงเทพเงี้ยอยู่กรุงเทพแบบ เสาร์อาทิตย์อยากจะมาพักผ่อนเงี้ยเอาบ้านน็อกดาวน์มาลงก็ได้ละนะครับ มันต้องเข้ามาบูรณะครับ คือขอให้มันสองอย่างนะดินดีน้ำดีที่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าดินดีน้ำดีอากาศก็คือส่วนหนึ่งอยู่แล้วทุกอย่างมันดีหมดแล้วครับ ขอให้ดินดีน้ำดีเถอะ แต่ถ้าดินไม่ดีน้ำก็ไม่มีเงี้ยแล้วเราก็ไม่พัฒนาไม่เข้ามา management อะไรต่างๆเงี้ยมันก็ไปกันใหญ่ใช่ไหมล่ะ ที่ดินมันต้องพัฒนา เนี่ยปลูกต้นไม้ใหญ่ได้พุบพับ ช่วงนี้ก็มีที่สวยๆอยู่หลายแปลงนะก็ขอบคุณนะอีก ห้าหก วันก็จะหมดปีหกสองแล้วนะฮะเกือบสี่ร้อยแปลงแล้วที่บอยเศรษฐีนาคราชและทีมงานได้ทำการโอนไปในปีหกสองเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณมาก นะครับหกสามก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เชื่อเชื่อผมแล้วใช่ไหมมาเลาะรั้วมา จบจากปีนี้เออไม่ใช่ปีนี้จบจากแปลงนี้เดี๋ยวจะไปรีวิวอีกสิบเอ็ดไร่เป็นสวนมะม่วงนะครับ อากาศกำลังดีเลย ขุดบ่อผมแนะนำขุดบ่อเก็บน้ำ เอาดินที่ขุดมาถมนะครับผมเสร็จปลูกบ้าน จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินนะครับแค่นี้ก็โอเคละเอาน้ำเข้าเอาไฟเข้าทำรั้วให้รอบ ปลูกต้นไม้นะครับทั้งยืนต้นแล้วก็ปลูกประเภทของไม้ล้มลึกเอาล้มลุกล้มลุก <laughs> ไม่ล้มล้มลึกล้มลุก ผักสวนครัวนะครับทำผักสวนครัวรั้วกินได้ แค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว มันไม่ได้แล้งทั้งปีนะครับมันแล้งไปบางช่วง ก็ถึงบอกไงฮะช่วงนี้ภาคกลางแล้งกันเยอะครับ ในหญ้าเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเอาออกคุมหน้าดินไว้เนี่ยผมก็กลับมาจุดที่ผมเริ่มต้น เมื่อกี้ผมเริ่มตรงเนี้ย อ่ะที่เราโอเคนะ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงร่องน้ำอะไรไม่ต้องไปกังวลหรอกครับให้รู้อย่างเดียวว่ามันเป็นที่ที่เขาเขียนไว้ในโฉนดใครต้องการจะดูก็ติดต่อผมมานะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ใครที่บอกให้ที่ตรงนี้แพงสมมตินะ รบกวนมาสำรวจดูก่อนแล้วกันนะครับ อย่านั่งวิจารณ์อยู่ที่บ้านแล้วก็รู้ไปหมดมันจะไม่ดีครับต้องต้องหาข้อมูลก่อน เมื่อคืนผมก็โดนโอ้ยตรงนั้นแพงยังเลงต่างผมถามสวนกลับเลย หาข้อมูลแถวนั้นรอบยังครับ หรือ เช็คข้อมูลรอบยังเขาขายกันเท่าไหร่นะครับหรือได้มาดูสถานที่จริงหรือยังนะครับก่อนวิจารณ์บางทีวิจารณ์แรงนะครับผมก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับถ้ากลัวผมจะตอบโต้แล้ว คือมาดีมันก็ดีกลับครับมาไม่ดีก็ไม่ดีกลับแค่นั้นเองหลักการผมง่ายๆน้ำนี่น่าจะลึกนะถามว่าลึกเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวเฮ้ยมันเก็บน้ำอยู่เว้ย มันดีตรงเนี้ยบางที่เก็บน้ำไม่อยู่นะ ห่างกับเราไม่กี่สิบเมตรเก็บน้ำอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เนี่ยคือร่องน้ำ ช่วงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับมันไม่มีหรอกน้ำ เนี่ยแล้วเขาก็เอาน้ำในร่องน้ำเนี่ยเข้าปื๊ด เข้าที่เข้าบ่อ อันนี้น่าจะเป็นบ่อ ยังไม่ได้เรียกว่าบึงนะครับเพราะบึงมันจะใหญ่กว่าบ่อ อ่าเห็นไหม ดินมันมันไม่ได้น่าเกลียดเกินไป แสดงว่าผมพูดง่ายๆนะท่านเห็นรั้วสีขาวแล้วใช่ไหม เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ร่องน้ำตรงเนี้ยผมว่าออกห่างจากที่เราที่เป็นรั้วเนี่ยนะ เดี๋ยวจะโดดลงไปทางนี้ก่อน ผมเดานะผมเดาอย่างเดียวเลยประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรแสดงว่าที่ของเราเนี่ย เนี่ยตรงนี้คือเป็นที่ที่หลวงแน่นอน นี่จากการเดานะฮะ จากการดูโฉนดยังไม่ได้รังวัดนะครับ แต่จะไปกลัวอะไรล่ะเขาจะมาทำอะไรล่ะเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอก อ่ะนี่คือข้อมูลครับ อ่ะโอเคครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับยังไงก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน โอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกันทุกท่านเลยนะใครมีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะครับเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบพระคุณมากจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ สวัสดีครับ